หนึ่งสิ่งที่คนสุขภาพดีเขาไม่ทำกันนะ หลายคนเนี่ยบอกว่าให้หมอทีมทำคลิปเกี่ยวกับกินโปรตีน หลายคนบอกว่าให้ทำคลิปเกี่ยวกับการกินผักทำคลิปเกี่ยวกับการกินน้ำนะครับผมก็ถามว่าทำไปทำไม เขาก็บอกว่าเขาอยากเอาคลิปนี้แชร์ไปให้เพื่อนๆและคนในครอบครัวเขาอะได้ฟัง ผมบอกว่าฟังทำไม เขาบอกว่าเขารำคาญมากเลยที่เวลาคนอื่นชอบบอกว่าอย่ากินโปรตีนเยอะ อย่าดื่มน้ำเยอะ อย่าทานผักเยอะ อย่านู่นอย่านี่คำถามก็คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเข้าใจนะว่าคนสุขภาพดีมีน้อยมากในโลกใบนี้ คนที่จะสุขภาพดีแข็งแรงจนถึงอายุ 85 ดูไม่แก่ดูหน้าเด็กเนี่ยมีน้อยมากเลย ถ้าวันนี้คุณต้องรอให้คนส่วนใหญ่เห็นด้วยกับสิ่งที่คุณทำเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะว่าคนสุขภาพดีจริง ๆ มันมีน้อยมากๆ คนส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าแก่แล้วก็จะต้องแก่ไปตามอายุ ผมบอกว่านั่นแหละคือความคิดของคนส่วนใหญ่ เขาคิดว่าการที่เราแก่ขึ้นอายุมากขึ้นเราต้องแก่ไปตามอายุ ถ้าเราเป็นคนสุขภาพดี เราจะกินโปรตีน 0.6 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมต่อวันไปเรื่อยๆ ถ้าเราไม่ได้เป็นไตวายเราก็จะกินโปรตีนเท่านี้ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราเป็นคนสุขภาพดีเราจะดื่มน้ำวันละ 2-3 ลิตรเพื่อขับออก โดยที่เราไม่ต้องกลัวอะไร เพราะว่าคนสุขภาพดีเนี่ยถ้าเราไม่ได้เป็นโรคประจำตัวอะไรเราก็กินแบบนี้ได้ตลอดชีวิต ถ้าเราเป็นคนสุขภาพดีนะครับเป็นคนที่อายุมากขึ้นก็ยังสุขภาพดี เราจะไม่สนใจหรอกว่าเราห้ามออกกำลังกายอะไร เพราะคนสุขภาพดีถ้าเราศึกษาดูเราจะเห็นคนที่วิ่งมาราธอนเล่นไตรกีฬาเนี่ยเขาก็เล่นได้ตลอดชีวิตโดยที่ไม่เกี่ยวหรอกว่าอายุ 70-80 ต้องหยุดไม่นะครับดังนั้นผมอยากบอกว่าถ้าเราอยากเป็นคนสุขภาพดีอย่าเชื่อคนส่วนใหญ่ และอย่าพยายามทำให้คนส่วนใหญ่เชื่อเราจงทำในสิ่งที่คุณรู้ครับ เติมความรู้แล้วก็เปลี่ยนชีวิตประจำวันรักทุกคนนะครับ ใครชอบไอเดียแบบนี้เจอกันใน YouTube Facebook IG ที่ชื่อว่าหมอทีม Dr.Team นะครับ ส่วนใครก็ตามนะครับ ที่อยากเรียนรู้เพิ่มเติมว่าพวกศาสตร์ชะลอวัยพวกนี้เขาเรียนอะไรกันบ้าง ผมมีคอร์สหนึ่งแนะนำดีมากก็ดีเลยนะครับ คือคอร์สลดหน้าแก่ 10 ปีนะครับ พิมพ์ CF ไว้แล้วก็รับราคาพิเศษครับ สวัสดีครับ